สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี รถตู้รถตู้ทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้รถตู้นะครับไปเอาหน้าสั้นมาขายนะครับ จะเป็นหน้าสั้นนะครับ เกียร์กระปุกนะ ครั้งก่อนเคยเป็นหน้ายาวนะครับ จะเป็นคันหลังเนาะหน้ายาวนะครับ แล้วก็วันนี้นะครับได้รีวิวตัวหน้าสั้นแล้วนะครับ เพราะราคาจะถูกกว่านะครับ ราคาประมาณ เจ็ดแสน ปลายๆเท่านั้นนะครับ แปดแสนต้นๆนะครับ คันนี้ได้เป็นตัว Commuter นะครับ Commuter เครื่อง สามจุดศูนย์ นะครับ Commuter เครื่อง สามจุดศูนย์ นะครับ สภาพรถเดิมๆนะครับ สภาพรถเดิมๆนะครับ สภาพสวยงามนะ คันนี้นะครับเป้บอกเลยว่ารถเดิมนะครับ สภาพสวยนะ สีบรอนซ์เดิมๆครับ ทะเบียน สี่แปดศูนย์สอง นะครับ ไฟหน้า multi-reflector นะครับ รถปี สิบแปด ไมล์แสนสี่นะครับ เจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพัน เท่านั้นนะครับ ราคานะครับ เจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพัน นะครับ สภาพรถสวย สภาพรถเดิมแบบนี้เลยนะครับ ก็ใครที่สนใจนะครับ พร้อมจอง พร้อมจัดไฟแนนซ์บอกไปได้เลยนะครับ คันนี้ยังว่างอยู่นะครับ เป้จะมีหน้าสั้นเนี่ยประมาณตอนนี้ที่มีหนึ่งคัน สองคันนะครับ ทั้งสองคันเนี่ยก็ราคาก็อยู่ใกล้ๆกันนะครับ ราคาใกล้ๆกันนะครับ เดี๋ยวเป้จะให้ดูภายในนะครับ ภายในเนี่ยก็จะเป็นภายในเรียกว่าเหมือนกันนะครับ เบาะหนังนะครับแต่คันนี้จะถูกกว่า ถ้าปี สิบเจ็ด เนี่ย เจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพัน นะครับ ปี สิบเจ็ด เจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพัน นะครับ ปี สิบแปด เจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพัน นะครับ คันนี้ถ้าปี สิบเจ็ด เนี่ยข้อดีคือได้จัดทรงลงล้อให้แล้วครบนะครับ เบาะได้เป็นเบาะหนังนะครับ เบาะเป็นเบาะหนังนะครับ สภาพเดิมเลยนะครับ แม็กสวยๆยางใหม่นะครับ แม็กสวยยางใหม่ ฟิล์มติดมาครบ ม่านติดมาพร้อม <coughs> อ่าเดี๋ยวให้ดูด้านในนะครับ คันนี้เรียกว่าเป็นตัว VIP นะ เป็นตัว VIP เลยนะครับ เบาะหนังหลังคา VIP ครับ สภาพสวยคุ้มมากนะครับ เนี่ย สภาพสวยสภาพคุ้มเลยนะครับ แล้วก็ด้านหน้านะครับ มีจอให้ครบนะนะครับ ตัวนี้ VIP จริงสวยนะครับ หลังคา VIP นะครับ หลังคาได้ VIP เลยนะครับ สภาพสวยมากคลิปๆเลย สวยน่าใช้ครับ เจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพัน ครับ ถือว่าราคาถูกนะ ผ่อน หมื่นสาม หมื่นสี่ นะครับ ประมาณนี้นะครับ ผ่อนงวดละ หนึ่งหมื่นสามพัน หนึ่งหมื่นสี่พัน นะครับ ออกใหม่ล้านกว่า ด้านในดีไซน์สวยนะครับ ตะคูตะเข็บโครงสร้างได้เดิมหมดเลยนะครับ สภาพด้านในนี่ครับ สภาพเดิมๆ คอนโซลซ้ายขวานะครับ ครบๆนะครับ แล้วก็ในเรื่องของตัวเกียร์เป็นเกียร์กระปุกนะครับ เดี๋ยวเป้เปิดไฟให้ดูนี่ครับ เปิดก่อนนะแบตหมดหรือเปล่าปึ๊บปึ๊บอ่า เปิดแล้ว ประมาณนี้นะครับ แต่ว่าไฟน่าจะแบตหมดนะ ก็เลยได้แค่นี้นะครับ อันนี้คือหลังคา VIP นะครับ เห็นไหมนี่ครับ สวิตช์เหมือนเครื่องบินเลย อ่ะ อันนี้ก็คือตัวออปชันที่ได้มานะครับ เบาะหนังนะ สภาพสวยเดิมโครงสร้างเดิมนะครับ นี่เห็นไหมเดิมๆ โครงสร้างเดิมนะครับ คันนี้ปีสิบเจ็ดได้แม็กมาแล้วเรียบร้อยนะครับแม็กสวยๆยางใหม่ๆนะครับ ตัวนี้แม็กเดี๋ยวนะครับดูให้ว่าปีอะไรนะครับปีนะครับแม็กขอบสิบห้านะครับยางนะครับได้ยางสภาพใหม่เลย ยางปียี่สิบสามนะครับยางปียี่สิบสามนะครับรถเดิม body เดิมนะครับ รถเดิม body เดิมนะ ด้านหลังเดิมไม่ไม่มีชนนะครับด้านหลังรถเดิมไม่มีชนทะเบียนแปดเก้าสามเก้านะครับ เนี่ยด้านหลังเดิมนะครับกันชนท้ายหนึ่งสองสามสี่เดิมๆนะครับ สภาพเดิมสภาพสวย นะครับ แล้วก็เดี๋ยวขอดูด้านท้ายหน่อย นะครับ อึ๊บอึ๊บ โอ้โห ดูครับ <laughs> เฮ้ยเกือบชนน่ะ จอได้หมิ่นมากนะครับ กะระยะมาอย่างดีนะครับเปิดฝาท้ายไม่ชนนะ ไม่เสียดไม่โดนเลย นะครับ เป็นไงโอ้โหเปิดขึ้นได้เฉย นะครับเปิดได้เฉยเลยนะครับแอร์ไมโครบัสแล้วด้วยนะครับได้แอร์ไมโครบัสนะ แอร์ไมโครบัสโครงสร้างเดิมนะครับนี่เป็นอาร์สปอตเดิมๆนะครับโครงสร้างเดิมพื้นเดิมนะครับ ไปเขตเป็นอาร์คเลยต่อโครงสร้าง นะครับ เนี่ยสภาพเดิมสวยเลย นะครับ สภาพเดิมสภาพสวยนะครับ แบบนี้นะใครสนใจจับจองได้เลย นะครับ สนใจโทรได้เลยนะครับศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปด นะครับ ด้านหลังสภาพเดิมพรมทุกอย่างครบ นะครับ เนี่ยเดิมๆนะครับ พอเป็นอาร์คโครงสร้างเดิมหมดเลยนะครับสีสวยด้วยสีบอลนะครับรถสีบอลนะสภาพสวย นะครับ แอร์ไมโครบัสหลังคา VIP นะครับอ่ะเดี๋ยวไปขอปิดลงก่อนนะครับขอปิดก่อนปึ๊บหืมกันเสียว นะครับดูที่ดูนะปึ๊บ หืม มิลเดียวอ่ะ โอ้โดนนิดนึงโดนโดนไอ้นี่ขอบ หืออ่ะเซ็นเซอร์สี่จุดโคตรสวย รถตู้ครับใครหาอยู่ปรึกษาไปได้เลยนะครับกี่กระปุกนะคันนี้ไม่ แสนเจ็ดนะครับโครงสร้างสภาพเดิมนะครับหัวหัวน็อตเดิมๆ <coughs> อ่ะ อันนี้จะมีในเรื่องของพวกเซ็นเซอร์ถอยด้วยนะครับ ตอนนี้ดูหน้าเครื่องหน่อยเดี๋ยวขอแกะฝากระโปรงหน้าดูหน่อยนะครับ เปิดมานะครับนี่เครื่องเดิมมาสติ๊กเกอร์มอกเดิม นะครับ สภาพเดิมๆเลยหัวตรงหัวน็อตเดิม นะครับตะคงตะเข็บทุกอย่างเดิมหมดเลย นะครับ ตาปงตาปั๊ม นะครับ นี่เดิมนะ สภาพเดิม นะครับ หัวตรงหัวน็อตเดิมนี่ครับเดิมหมดเลยนะ สวยงาม นะครับ สภาพสวยนะครับ เครื่องเดิมสภาพสวยเลย ลูกค้าคนไหนสนใจนะครับ โทรหาเพจได้เลยนะครับ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปด ครับ รถตู้สวยรถเดิมครับ เอาไปใช้งานวิ่งงานได้เลยนะครับ พร้อมรับงานหรือจะใช้แบบเป็น VIP ส่วนตัวก็ได้นะครับ ก็วันนี้ฝากด้วยนะครับรถตู้นะครับ หน้าสั้นนะครับ คันนี้นะครับยังว่างอยู่นะครับ ยังว่างอยู่นะ สนใจจองได้เลยนะครับ มีหลังคา VIP ปี สิบเจ็ด นะครับ เจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพัน แล้วก็ปี สิบแปด นะครับ เจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพัน นะครับ หรือจะเอาหน้ายาวไปก็มีให้ครบหมดเลยนะประมาณหนึ่งล้านหนึ่งแสนกว่าบาทนะครับติดต่อที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปด นะครับ